สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาพูดภาษาเขมร แล้วให้พี่แนบแปลเป็นภาษาไทยให้ฟัง ว่าสิ่งที่ผมถามนั้นแปลว่าอะไร
วัด
รับชมรับฟังได้เลยครับ พี่แนบ
ว่า
กระตวม
แปลว่า
แปลว่าอะไร
กระท่อม
แล้วชนังแปลว่าอะไร
ฉะนั้นแปลว่าหม้อที่เราหุงข้าวโอ้ที่เราหุง สำหรับต้มต้มอาหาร
อ๋อ
ต้มอาหาร
อืม
อาหารอะไรได้ต้มเอาปลาอะไรต้มปลานิลปลาอะไรต้ม หลายอย่าง หม้อใช้หลายอย่างไง
อ่า
ต้มไป
แล้วอีกคำหนึ่ง
ว่า
ตะบัลแปลว่าอะไร
ประมาณ ครก ตะมันเรียกว่าครกครกนี้ที่ว่าเรามาไว้แล้วเรา
อ๋อ ไว้ไว้ตำตำส้ม
ตำตำใช่ตำส้ม
ตำมะละกอ
ตำมะละกอหลายอย่างมันมีหลายอย่างใช่
ตำถั่ว ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกแล้วแต่เราอย่างนี้เพราะว่ามันมันใช้หลายอย่าง
อ่า
ไม่ใช่ใช้หลายอย่างเดียว
ครับ วันนี้เราก็ได้ความรู้จากพี่แนบไปแล้วสามภาอ่า ภาษาเขมร สามคำวันนี้ได้จากได้ความรู้จากพี่แนบไปแล้วสามคำวันนี้ วันนี้เราก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ